เชรลายก็จริงๆเขาเรียกว่าเราหายไป2ปีนะครับจากมังอก่อนที่มันจบไปเราก็รู <z tama easy guys> ้สึกว่าคิดถึงการแสดงมากๆเราก็อยากกลับมาแสดงให้กับแฟนๆได้เห็นให้กับเขาเรียกว่าผู้ทุกคนที่ติดตามพวกเราอะไรเงี้ยครับ เราสุว่าแบบเป็นเกียรติมากขอบคุณทางค่ายสตาร์เตอร์ที่ให้โอกาสไม่ว่าจะเป็นพวกเราทุกคนนะครับแล้วก็ทีมงานที่เราเราได้ร่วมเนี่ยก็ารู้สึกว่ามีคุณภาพมากบอกเลยว่าเรื่องนี้นะครับมันมันมันเป็นซีรีส์ที่เขาเรียกว่าเหมือนทุกุกคนผ่านประสบการณ์มาแล้วแล้วก็มาอัพสกิลกันที่นี่มันเป็นเหมือนที่ที่เรามาเรียนรู้กละกัาแล้วก็ทําให้พวกเราได้มีสภาพที่ดีนะครับจากวันแรกที่แบบเขาเรียกว่าก็ยังไม่ได้สนิทกับเตกับพีทมากเลยก็ตอนนี้ก็สนิทกันมากแล้วเราก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวส เป็นนอะไรรย่าง้คบโอเคผมแล้วกันครับผมเล่นรับบทเป็นพี่สันครับบทเป็นประธานบริษัทเอสุดแซบแซบแซ <laughs> บผมรับบทเป็นหนูลินนะครับก็น่ารักเล่นๆ <laughs> ได้ไหมเดน๋ยวไม่เล่รครั <laughs> ค่ะลูกแก้วนะคะรับบทเป็นทิมเด็กฝึกงานค่ะอยู่กับแก๊งเพื่อนกับลินแล้วก็โยนะคะก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าจะสนุกสนานขนาดไหนค่ะแต่ว่ารับรองว่าหัวล้อจนกล้ามท้องขึ้นเลยค่ะอันดานะคะรับบทเป็นพิมพค่ะเป็นพี่ัวหน้าผนกแล้วก็ค่อนข้างจะดุแล้วก็ น่าจะดุมากอยู่สุดๆดุมากก็ไปดูกันว่าจะดุขนาดไหนจะนองร้องไห้หรือเปล่าโอ้พี่พีพพีพูดรงๆหน่อยครับครับผมผมพีทวชานะครับรับบทเป็นโยธาครับผมเป็นแก๊งเพื่อนฝึกงานกับสลินแล้วก็พิมพ์ครับพี่เตพี่เตเอาพูดแรงๆครับเตนนรับบทเป็นแซมนะครับเป็นสายรับคอยมาจับผิดพวกสุดๆุแสบทั้งหลายในแก๊ง ครับผมเจเจรัฐศาสตร์นะครับรับบทเป็นจุลดิตนะครับซึ่งเป็นหัวหน้าเด็กฝึกงานที่จะคอยมาตักเตือนเด็กๆพวกนี้ว่าทําอะไรผิดพลาดหรือเปล่าและมีต้องมีอะไรที่น่าสนใจในเรื่องนี้อย่างแน่นอนครับคุณครับพี่พวดบาทเลยนะขอบคุณโรองไม่เท <c oughs> ่าไหร่นะครับผมตรงครับรับบทเป็นชางครับเลขาท่านประธานสั่์ท่านเองครับ ซึ่งเรื่องที่แล้วเป็นเป็นเป็นรียกาอะไรน,นะบริการบริการเราอันนี้เป็นเลขาซึ่งคาแรคเตอร,ร์ของของฟงเจก็เป็นคาแรคเตอร,ร์ที่น่าสนใจมากเหมือนแบบขเขาเรียกว่าทําให้ทุกคนได้เห็นอีกมุมหนึง่งของการแสดงของ,งคู่ด้วยครับ ซีรีส์สนุกแล้วหนักกล้องสนุกหนมาสนุกมากถ้ามีกล้องอีกตัวนึ่งอะคือซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งเอาตรงนั้นถ้าทุกคนมีไม่จ่อหน้าเนี่ยเออย่ยงกันพูดแล้วนะฮะเออถ้าไม่ติดกัไม่มันอยู่ห่างนใช่คุณนี้แล้วดูพูดหน่อยแล้วครับก็พิ้งอะไรปกติไม่ได้เป็นอย่างนี้ไม่อยากให้พี่พูดด้วยก็ เหมือนลูกแก้วก็ได้เรียนรู้จากพี่ๆเพื่อนๆในค่ายเยอะแยะมากมายเลยค่ะระหว่างที่เล่นการแสดงกันเนี่ยเราก็จะแบบมีมุกอะไรที่ทันสมัยหรือคําพูดที่แบบอัปเดตมาแล้วให้แฟนๆได้ฟังเช่นแบบนี่แหละนี่แหละอะไรอยเงอัปเดตมาแล้วซึ่งคุณเมื่อก่อนก็ไม่ได้แบบเรียนรู้ขนาดนี้ก็ได้ความรู้ใหม่ๆแล้วก็เหมือนได้เ NERGY พีมที่เขาเป็นคนที่แบบสนุกสนานแล้วก็คอยแบบส่งพลังบวกให้ทุกคนแล้วก็ คือหนูว่าเรจะพูดยังไงเลยอ่ะมันแบบมีความสุขมากๆเลยค่ะที่ได้ทำงานที่เรารักกับครอบครัวสตาร์ฮันเตอร์ที่เราอไม่กองใครแสบอกจริงทุกคนทุกคนเป็นหัวโจกเหมือนเหมือนเด็กหัวโจกแซ่บคนละเรื่องใช่ใช่แซ่บคนละเรื่องเหมือนโดนเหมือนพี่แบบว่าโดนชาได้สนุนแกงใช่ไหมฉันเอาคืนไรด้แบบนี้เลย คือนี่คือแม่แมช่างหน้าช่างผมสไตล์นี่คือไล่ทุกตีเด็กๆดูกิ้งนิ่งๆองอะไรเงี้ยเหมือนแบบจับผู้สกนอใช่แล้วออแล้วแม,แม่คือมาไล่จับเด็กเมือนเราเป็นลูกเขาเป็นรุ่นลูกเขาอยู่แล้วก็เหมือนแบบเขาเอ็นดูในกองนะฮะก็สนุกดีเอนจอยครับรก็สามารถติดตามเรื่องหลังใช่คือไม่เรายังไม่เห็นอีพีหนึ่งเลยเราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่ว่าเรื่องหลังอะด้วยความที่เราแบบเขาเรียกว่า เห็นพี่พี่เขาถ่ายตลอดเวลาเราก็รู้สึกว่าโหเบื้องหลังน่าจะตลกมากเลอย่เงยครับก็ฝากทั้ง EP หนึ่งด้วยแล้วก็บงหลังด้วยนะครับครับผมจริงเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่อุดจุดบอดที่เราเคยผ่านมาแล้วก็ผ่านมาแค่หนึ่งเรื่องแต่ว่ารู้สึกว่าเราได้รับบทเรียนเยอะมากเลยครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เรารอคอยมาระยะประมาณ2ปี2ปีนิดอะย่างเยรู้สึกว่าเป็นการรอคอยที่คุ้มค่า เพราะว่าสําหรับพวกเราเรารู้สึกว่าเราอุดจุดบ,บอดให้ได้มากที่สุดแล้วก็เพอร์เฟกมากที่สุดแล้วอยู่ที่แฟนคลับแล้วก็อยู่ที่ทุกคนแล้วว่าจะชอบไหมแล้วก็เราก็หวังว่าทุกคนจะชอบเรื่องนี้มันเป็นลักแรกพบแว่ามันเป็นรักก่อดนน้านี้แล้วมาพบกันอีกครั้งเพราะว่าทีนมีพยายนมีอะไรอย่างน้ตลอดไปนี่ใช่คำว,ว่าตลอดไปเลยเขาเรียกว่า เดสตินีแต่ว่าเป็นเดสตินีตั้งแต่เมื่อไหร่คือผมเชื่อว่าหลายๆคนเขาเรียกว่าน่าจะมีความรักหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยก็จะนําเสนอความรักหลายรูปแบบเช่นกันแต่ละคู่เนี่ยก็ต้องมีความรักที่แตกต่างกันไปแล้วก็การเจอกันหรือว่าการได้พบรักกันเนี่ยก็จะแตกต่างเช่นกันอย่างที่ได้เห็นในไพ่หลอตเล็กน้อยเราก็จะมีพาร์ทของอดิตชาด้วยก็จะเป็นความรักที่เขาเรียกว่าผูกมัดหรือว่าผูกติดมั้งแต่อดีตชาติหรือเปล่าเราต้องพยายามจะมาคลายปรมซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมารู้กันว่า มันคืออะไรบ้างใอ,อยากให้ทุกคนดูจริง,รงเพราะว่าทุกคนปีนสก,กิลที่สูงขึ้นมากๆแล้วยากนะสมมติอย่างพี่เจทุกวันที่จะต้องตื่นมาถ่ายในกองนะฮะเขามานอนไห,ห่หรบว่าพรุ่งนี้ก็ต้องไปปีนขึ้นให้สูงขึ้นอีกทําให้ดีขึ้นอีกทุกอย่างมันต้องเพอร์เฟกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ดูไม่ได้จริงครับแล้วพอทุกคนเริ่มปีนไปให้สูงทําให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็จะมีมวลของความตั้งใจมีมวลของความแบบ พิธีวิถรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันออกมาดีมากๆเรามั่นใจว่า EP หนึ่งทุกคนจะชอบแล้วผมกล้าพูดได้เลยว่าแบบเรื่องเนี้ยมันมันทำให้ผมมีความเป็นนักแสดงแบบ มากขึ้นไปอีกทำให้เรากล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าเฮ้ยเราคือนักแสดงนะคือมันมีหลายๆสกิลหลายๆความสามารถเพิ่มเข้ามาทําให้เราเรียนรู้แล้วก็เติบโตไปกับมันมาทำให้เราแบบเขาเรียกว่าอยากจะได้รับบทที่ท้าทายมากขึ้นต่อๆไปก็ขอบคุณโอกาสนี้มากๆนะครับที่มอบให้กับพวกเรา,าอยากให้ ก่อนก่อนก็เห็นแล้วนิดนึงเนาะหัวยังหัวยังเหัวยังแบเลยมันมาที่ที่เดียงนะมามแค่ไม่กี่วิทย์แต่ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะสปอยเล็กๆแต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่อยู่ในกล้องหรือว่าในฉากนั้นเป็นใครกันแน่อาจจะเป็น ได้ข่าวมาว,ว่าคนณแอบแครุบไ, <ป S 2> ได้ข่าวเก่งได้ข่าวเก่งไม่อยากให้คนพูดเยอะเดียเเเดยเด๋ยวสปอยแต่ก็ฝากด้วยกันนะครับทุกคู่ผมบอกเลยว่ามีเขาเรียกว่าหลายรสชาติให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามอย่างแน่นอนครับคู่ของเรา คู่ของเราก็จะเป็นเขาเรียกว่าจากที่เคยฮอตสุดแซ่บมาแล้วเรายังคงความฮอตอยู่นะครับเพราะว่าก็รู้สึกว่าแฟนๆน่าจะยังชอบแต่สิ่งที่เราเพิ่มเข้ามาก็คือความโรแมนติกความคุกกิ๊กน่ารักมากขึ้นนะครับก็อยากจะบอกว่าใครที่แบบทานทานข้าไปด้วยดูเราไปด้วยเนะี่ยบอกเลยนะระวังมันจะหวานเกินไปเดี๋ยวคุณหมอเรียกรแอิดนเกินครับ ก็สำหรับคู่ลูกแก้วกับพี่อันดานะคะจากดราม่าพี่วาคารณ์ถูกได้ไหมสู่แบบคอมเมดี้ใช่ค่ะทุกคนเคยได้ยินไหมคะตือเท่านั้นที่ครองโลกอันนี้ไม่ได้จริงนะอ๋อพอได้จริงไหมฮะเออนะคะได้จริงไหมก็เชื่อต้อพอดูนะแต่ว่านี้จะดูเป็นรักที่โตขึ้นค่ะมีการแบบเหมือนไตรตรองในการกระทำอะไรทุกอย่างมากขึ้น ยี่รม้ไหมผมอยู่ที่กองอ่ะ<ช>ผมพูดกับอาราลูกแกต่อเลยว่าทำไมสวยขึ้นจังแบบมันสวยขึ้นมาเพราะเราเห็นตั้งแต่เดย์วันที่เขาแบบ ition, ออเดชั่นคอสโมอะไรเงี้ยจนวันนี้เราสึกว่าเขาแบบสวยขึ้นมากรู้สึกว่ามันมีออร่าที่จับในตัวเขาแล้วก็คือไม่พูดไม่ได้เลยก็ต้องพูดออกมาว่าเฮยสวยขึ้นคนะือนั้นก็ต้องพูดนะค่ะว่ามีไอดอลเปนพี่แบงคงใช่ยังพูดได้ไหมว่าแฟนคลับคนแรกของคอสโมคือแบงคีนะ่แบง์ จริงคิงใช่ค่ะคือพวกหนูเรียนรู้จากพี่เขาเยอะมากเวลาไปกองคือนอกจากที่พี่เขาจะเล่นให้ดูแล้วแต่พี่เขาแบบแบบหนูกังวลอะไรอย่างี้ไปถามได้เพราะจะายแบบเป็นี้ลองแบบนี้ไหมยนี้่นี้ไหมใช่ค่ะก็เหมือนกับในในทุกทั้งทั้งซีนเลยทุกซีนะคะก็จะมีการแบบว่าน้องลองแบบนี้สิลองแบบนั้นสิแล้วเหมือนพวกเราได้แบบเสนอไอเดียคิดที่แบบสร้างสรรค์ช่วยกันก็เลยผสมความเป็นตัวเองแล้วก็ หลายๆอย่างค่ะก็เลยรู้สึกว่าวเรื่องนี้แหละนี่แหละนี่แหละนี่แหละีที่สุดนี่เลยจึ้งมากค่ะการันตีค่ะ<อ>การันตีครับผมอะไรนะครับ ยาวเลยการซีการีครองกรู่เราหน่อยแค่ไหนไม่พูดไม่ได้เลยเพราะว่าคู่เรานี่คือมีคอนฟิกต์หลายอย่างครับอยากให้ท <ừ> ุกคนไปติดตามเส้นเรื่องของเราก็ค่อนข้างน่าสนใจครับแล้วก็มีฉาก NC เนอะใช่<ม>ก็คือเป็นครั้งแรกของผมใช่ครับแล้วก็พี่เตก็เคยผ่านมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นใช่แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามดูฉากนี้แล้วก็เ่งชะลาในซันเซ็ลแคว ฝากพวกเราด้วยนะครับคู่น้องใหม่อย่างเต้พีชนะครับก็รับรับรองว่าแซ่บไม่แพ้คู่แบบคนอื่นเลยบอกขอบคุณครับตื่นเต้นอยู่ไหมตอนนี้ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นอยู่จริงๆต้องเที่ยวเจ้าก,ก่อนนี้นะทุกคนตอนนี้นิ่งมากเลยก็สุดท้ายนะครับก็อยากจะบอกสั้นๆว่า แลเราจะบอกทันทีว่าพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับมีชื่อเรียกว่าเพียงชาลัยนะครับเราฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องใหม่ของของพวกเรานะครับเพียงชาลัยซันเซ็ตเอ็กวิฟส์นะครับก็จะออนแอร์ทุกวันเสาร์นะครับเวลา5้าทุ่มตรงทางช่องวัน31นะครับแล้วก็เวอร์ชั่นอันคัทนะครับคือ คือเป็นเวอร์ชั่นที่แซ่บใส่พริกใส่มะนาวเข้าไปเปรี้ยวเผ็ดคือแซ่บขึ้นมากอะไรงใครที่ชอบเวอร์ชั่นนี้ก็สามารถดูได้ทางแอปพลิเคชันไ e ีหรือว่าเว็บไอคิวคอมครับขอบคุณค่ะขยับเขข้ามาครับ